สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำลายนี้กันนะคะ คล้ายๆลายกังหันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ขึ้นต้นโซ่ด้วย10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คล้องเป็นวงกลม อย่างนี้นะคะ เป็นวงกลม ขึ้นต้นโซ่3ค่ะ 2 3 พันหัวเข็ม1ครั้ง ให้ได้23หลักนะคะ นับกลับไปที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้3ก็เป็น2ก็เป็น24ทำให้ได้24หลักนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 21 22 23 24แล้วก็1 2แล้วก็จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะแถวที่1ต่อไปแถวที่2ขึ้นต้นโซ่3ค่ะ1 2 3ได้แบบนี้เนาะ แล้วโซ่ขั้นกลาง3ค่ะ1 2 3พันหัวเข็ม1ครั้ง นับข้าม1หลัก1แล้วก็มาหลักที่2เลยค่ะ อย่างนี้นะคะแล้วก็ต่อไปก็โซ่3 1 2 3แล้วก็ข้ามไป1หลักแล้วก็มาหลักที่2โซ่3 2 3แล้วก็ข้าม1หลักแล้วก็มาหลักนี้1 2 3ข้าม1หลักมาหลักที่2ข้ามโซ่3แล้วก็ข้าม1หลักมาหลักที่ อย่างนี้นะคะ1 2 3ข้าม1หลัก 1 2 3ข้าม1หลัก อย่างนี้นะคะ1 2 3ข้าม1หลักแล้วก็มาหลักนี้1 2 3ข้าม1หลักแล้วก็มาหลักนี้1 2 3ข้าม1หลัก1 2 3นี้นะคะ1 2 3แล้วก็นับ1 2แล้วก็3ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็จะได้12ช่องค่ะ ก็ได้12ช่องเนาะแล้วต่อไปขึ้นต้น1 2 3 4 5 6 7โซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง1 2 3แล้วก็แหย่ไปที่รูเดิมที่เราขึ้นต้นไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงรวบทีละ2ทีละ2นะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บขึ้นต้นโซ่3ค่ะ1 2 3อย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็ทำ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8นับรวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ก็ได้ทั้งหมด8หลักนะคะอันนี้เราขึ้นต้นโซ่3ก็เป็นหลักที่1พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ให้ได้7หลักนะคะ2 3 4 5 6 7พอเราได้7อย่างนี้แล้วเนาะอย่างนี้แล้ว อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปเราก็ มาแหย่ในรูนี้เลยค่ะ มาในรูนี้นะ แล้วก็ดึงรวบหมดเลยค่ะดึงรวบหมดเลยอย่างนี้ให้มันได้แบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่7เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง แล้วก็ดึงรวบทีละ2อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่3แล้วก็ คอทอ1ครั้ง7หลัก1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงรวบหมดเลย อย่างนี้นะคะดึงรวบหมดเลยอย่างนี้ค่ะก็จะได้แบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันหัวเข็ม3ครั้งแหย่ไปในรูเดิม รวบทีละ2แล้วก็โซ่3คอทอ1ครั้ง7หลัก1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เหมือนเดิมค่ะดึงรวบแล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันหัวเข็ม3ครั้ง ลงที่ช่องลงที่รูเดิม โซ่3แล้วก็คอทอ1ครั้ง7หลัก1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เหมือนเดิมค่ะดึงรวบหมดนี้นะคะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง1 2ดึงรวบทีละ2อย่างนี้นะคะ1 2 3โซ่3นะคะแล้วก็คอทอ1ครั้ง7หลักเหมือนเดิม หลักที่2 3 4 5 6 7แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะดึงรวบหมดอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง ลงรูเดิม1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง แล้วก็ดึงรวบทีละ2นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ถ้าใครอยากได้ลาย ดอกอันนี้ใหญ่ขึ้นก็ใช้ไหมที่ใหญ่เส้นใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะก็จะได้ดอกใหญ่กว่าเดิม อันนี้ขนาดเทียบเท่าเบอร์16คิดว่าเป็นคอตตอนของเมืองนอกนะคะ4 5 6 7 2 4 6อ่ะขาดอีกหนึ่ง 7โอเค ก็จะได้แบบนี้1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง ลงช่องเดิมลงรูเดิม แล้วก็ดึงขึ้นทีละ2เหมือนเดิมแล้วก็โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้ง7หลัก2 3 4 5 6 7แล้วก็ลงช่องถัดไป1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง แล้วก็1 2 3 2 3 4 4 5 6 7แล้วก็เหมือนเดิม แล้วก็1 2 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็1 2 3 4 4 5 6 7พันหัวเข็ม3ครั้ง2 3 1 2 3แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง7หลัก2 3 4 5 6 7แล้วก็ ถึงจุดเริ่มต้น แบบนี้นะคะก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ทำ โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ ตัดไหม ตัดไหมเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เก็บไหมเลยค่ะเก็บ อย่างนี้เลยค่ะ เก็บเลยนะคะ หรือจะเก็บที่หลังก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะนี่ เก็บไหมอย่างนี้เลยเสียเวลานิดนึง แต่ว่ามันจะสวยค่ะ นี่นะแล้วก็ ดึงรวบมาเลยนี่ก็จะได้แบบนี้ ก็เล็กซ่อนไหม หรือใครจะใช้เข็มก็ได้นะคะ แต่แอดมินสะดวกแบบนี้ แล้วก็ดึงแล้วก็ซ่อนไหมเลยค่ะ นี่แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ต่อไป เราขึ้น แถวที่4นะคะ เราเอาจุดตรงนี้เลยค่ะเห็นไหม ที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้1 2 1 2 3ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราเอามาหลักไอ้ที่เราขึ้นต้นไว้อันแรกเลย ชัดไหม นี้นะคะแล้วก็ ใช้ไหมแบบนี้เลยอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะแล้วก็ ไขว้หน้าไขว้หลังเลยค่ะทำเป็นโซ่9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้นะได้9อย่างนี้นะ แล้วเราก็ดึงนิดนึงให้มันตรงๆอย่างนี้เสร็จแล้วเศษตรงนี้เหลือเราก็ตัดออกเลย นี่ค่ะ หรือเก็บที่หลังก็ได้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ โซ่หลักที่1แล้วเราก็มาหลักที่2เลยแล้วก็ทำนี้นะคะ ทำให้อ้อมเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักที่1แล้วเราขึ้นหลักที่2เลย อย่างนี้นะคะ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็มาหลักนี้เลยตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ นี่ค่ะ จะได้ดูง่ายๆเลย อย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงยอดเลยนะคะอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำให้ครบทุกหลักเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 2 4 6 7 8 9แอดมินลืมมาแว่นตามาจากที่ทำงาน4 5 6 7 8 9ก็เลยอาจจะมองแบบไม่ค่อยชัดมาก2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่นะ การไม่ได้เอาแว่นสายตามานี่เป็นการถักที่ ลำบากที่สุด1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้นะ โอเค ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เรามาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็รวบหมดนะคะ รวบหมดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ข้าม คืออย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้1 2 3นะคะ3โซ่นะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็โซ่3 1 2 3แล้วก็เรานับเป็นหลักที่1นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง4หลัก 2 3 4 5อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม1ครั้งให้ได้5หลักค่ะ1 2 3 4 5แล้วเราก็ ไปช่องถัดไปนะคะให้ได้5หลักค่ะคอทอ1ครั้ง5หลัก1 2 3 4 5ขอโทษขอโทษขอ ตรงนี้ใหม่เพราะว่าตรงนี้ไม่สวยอย่างนี้นะคะ เอาแค่โซ่เดียวพอ เอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เลาะใหม่เลาะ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  อย่างนี้นะคะ พอเราถึงจุดตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็ข้ามมาเราแค่ข้ามแค่อันเดียวพอแค่นี้พอค่ะ อย่างนี้นะแล้วต่อไปก็โซ่3 1 2 3นับเป็นหลักที่1แล้วก็คอทอ1ครั้งหลักที่2 3 4 5แล้วต่อไปก็โซ่3 1 2 3แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง5หลัก2 3อันนี้เราเศษมันตรงนี้ใช่ไหมเราก็ตัดออก นี่3หลัก4 5แล้วก็ข้ามไป หลักถัดไปช่องถัดไป1 2 3 4 5ได้อย่างนี้นะ ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ทดโซ่ขั้นกลาง3ค่ะแล้วก็เหมือนเดิม คอทอ1ครั้ง5หลัก2 3 4 5แล้วก็ข้ามไปช่องต่อไป1 2 3 4 5แล้วก็ค่ะ โซ่ขั้นกลาง3แล้วก็คอทอ5ครั้งเหมือนเดิม2 3 4 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดห่วง จนกว่าจะจบแถวนะคะ 1 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5แล้วก็ข้ามไป 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5แล้วก็ 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5อย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5แล้วก็ 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะ นี่ พอเราครบช่องแล้ว แล้วก็1 2 3อย่างนี้นะคะ แล้วก็ รวบหมดอย่างนี้ แล้วก็โซ่1แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ ก็จะเหมือน เลยค่ะ เหมือนกันไหม นี่ เข้ากับยุคนี้เลยเนาะ ยุคด่างๆเนี่ย <laughs> ของเราก็เป็นดอกไม้ลายด่าง ไม่ใช่บอลด่างนะ <laughs> ลายด่าง สวยเนาะ โอเค ยังไงก็ เพื่อนๆลองไปละหัดทำดูเนาะ มีอะไรก็ฝาก คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ ฝากติดตาม ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว ครั้งต่อไปนะคะ จะสอนทำใบไม้ค่ะ เดี๋ยวจะสอนทำใบไม้ลายด่างๆ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ จะสอนทำเอาไว้ตกแต่งงานไอริช นี่ เป็นใบไม้ ใบไม้ลายด่างๆ คล้ายๆมอนสเตอร่าเลยเนาะ เขาเรียกมอนสเตอร่าไหมอะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ